สำบายดีพี่น้อง ปูนาขาเค เมื่อกี้เนี่ยกัดกันพี่น้องเอ้ย ว้าว ว้าวว้าวว้าวตัวบำเริ่มเทิม อ้าว อ้าว แน่กัดกันอีกแล้ว ใช้ความรุนแรงอ้าว อ้าว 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 สบายดีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องไกลไกลไทยลาวพี่น้องต่างแดนต่างประเทศ บ่มีเวียกมีงานออกไร่ออกนาพี่น้องเอ้ย ออกมาส้มน้องน้ำน้องปลาน้องเขาน้องนา ภาพก็เป็นสีชัวรัวชัวรัว เราก็สิเห็นปลายุบยิบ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  ยุบยิบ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 ก็มาเบิ่งปูนา ไต่ขึ้นโคกพี่ได้ขึ้นบกพี่ได้พี่น้อง เอ้อแว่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 เอาคบกันแล้วบ่ จะใส่ความรุนแรงนะแม่ เออ เจ้า ตัวเถิกกับตัวเถิกเลย เขาก็มาย่อมมาเยี่ยม พามาเบิ่งปลาพี่น้อง ปลาก็กำลังกินอาหารกระจับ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  กินห่วงเขานะพี่น้อง ปลากินห่วงเขากินเขา เหียนหมดมันกินเต้นใส่แล้วนะ นมเนียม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  เขาก็กำลังอยากพอเกี่ยวแล้วนะพี่น้องเอ้ย พามาชมบรรยากาศยามค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งปูเบิ่งปลา เบิ่งหอย หอยสไลด์กับหอยเชอรี่ โอ้อูตูอ่อนโตนอยู่สันเด หายแล้วบ่ โอ้เห็นตัวเดียวเด้อบัดนี้ เห็นตัวเดียวพี่น้องตัวหนึ่งไปไส เพื่อนไปไสแล้ว เพื่อนหายไปไส โอ้พี่เด้พี่เด้ เห็นแล้ว จะบ่ได้เอามันดอก เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งสิดอกเด้อ เอาขอมกขอบใจขอบใจหลายๆเพื่อนสนิทมิตรสหายพี่น้องใกล้ๆพี่น้องไทยพี่น้องลาวเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ฝากกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Sy art Channel นี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยๆช่องน้อยๆนี่แหละเนาะเอาขอบใจขอบใจบ๊ายบาย